รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะคุณผู้ชมคะเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะมีการจัดงานแสดงรถยนต์ที่สหรัฐอเมริกาในงาน Detroit Auto Show ค่ะแน่นอนว่าย่อมมีรถยนต์ต้นแบบนะคะล้ำสมัยมาอวดโฉมต่อสายตาสาธารณชนค่ะเรียกว่าหลากหลายคันวันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมกันว่ามีรถยนต์ต้นแบบคันไหนที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ
ร่วมนำเสนอรายการโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight Hyundai Veloster
ในงานแสดงรถยนต์ที่ดีทรอยต์สหรัฐอเมริกา ค่ายผู้ผลิตรถยนต์จากเกาหลี ได้เผยโฉมรถสปอร์ตต้นแบบ GT4 Stinger รถยนต์ต้นแบบที่ขับเคลื่อนล้อหลัง ภายในรองรับ 2+2 ที่นั่ง ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบของทีมดีไซเนอร์ในแคลิฟอร์เนีย ใช้เทคโนโลยีการลดน้ำหนักเช่นเดียวกับรถแข่ง และการออกแบบที่ให้ความสำคัญกับการขับเป็นหลัก ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังเบนซิน 4 สูบ Direct Injection Turbo TGDI ความจุ 2,000 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 315 แรงม้า ส่งกำลังสู่ล้อคู่หลังด้วยเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ ไฟหน้าทรงตั้งและชุดไฟท้ายแบบ LED มาตรวัดใช้ไฟ LED สีแดง เน้นมาตรวัดรอบและไฟบอกตำแหน่งเกียร์เป็นหลัก ภายในห้องโดยสารออกแบบให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงการขับรถแข่ง ซึ่งปราศจากระบบเครื่องเสียงเพื่อความบันเทิงใดๆ คงมีแต่เสียงที่เร้าใจของเครื่องยนต์นั่นเอง ซึ่งทางผู้ผลิตแถลงว่ายังไม่มีแผนจะผลิตรถสปอร์ตต้นแบบคันนี้ให้เป็นคันจริงเพื่อจำหน่ายแต่อย่างใด อีกคันหนึ่งที่มาเปิดตัวในงาน Detroit Auto Show นั่นคือรถต้นแบบ Beetle Dune จากประเทศเยอรมนี ที่เป็นการนำโครงการเดิมมาทำใหม่ หลังจากค่ายรถยนต์นี้เคยโชว์ตัวต้นแบบรถรุ่นนี้ในเดือนมกราคมปี 2000 ในงานแสดงรถยนต์ที่ลอสแอนเจลิส สำหรับรถต้นแบบคันล่าสุดนี้ใช้พื้นฐานจาก Beetle โฉมปัจจุบันมาพัฒนาให้เป็นรถยนต์ที่สามารถขับขี่ได้บนทางออฟโรด ภายนอกสีเหลืองส้มเมทัลลิก ยกสูงกว่ารุ่นมาตรฐาน 50 มิลลิเมตร รวมถึงตัวถังที่กว้างกว่าและยาวกว่ารุ่นมาตรฐานอีกด้วย ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 210 แรงม้า เกียร์ DSG 6 จังหวะ และยังคงระบบขับเคลื่อนล้อหน้า เพิ่มการตกแต่งสไตล์ตัวลุย พร้อมแผ่นอลูมิเนียมใต้ท้องรถป้องกันการกระแทก สปอตไลท์ LED ทรงครึ่งวงกลม ด้านบนมีไฟเลี้ยวทรงเพรียวแบบ LED เช่นเดียวกัน มาพร้อมสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่และสปอยเลอร์เหนือกระจกบานท้าย ซึ่งสามารถใช้เป็นที่ยึดสกีได้ด้วย ภายในคล้ายรุ่นมาตรฐาน ยกเว้นที่เก็บของด้านหน้าผู้โดยสารด้านหน้า เปลี่ยนเป็นที่จับสำหรับเวลาขับลุย
ยังมีรถยนต์ต้นแบบอีกหลายคันค่ะที่น่าสนใจที่มาแสดงในงาน Detroit Auto Show ติดตามชมกันต่อในวันอาทิตย์หน้านะคะ ในรายการ Motor Time at Five วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ